สหกรณ์การเกษตรภูเวียงจำกัด ตั้งอยู่เลขที่ 241 ถนนภูเวียงศรีบุญเรือง หมู่ที่ 4 ตำบลภูเวียง อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 15 เมษายน ปีพุทธศักราช 2515 ซึ่งมีสมาชิกแรกตั้งจำนวน 165 คน มีทุนดำเนินงานจำนวน 8,250 บาท มีพื้นที่ดำเนินงานครอบคลุมในเขตอำเภอภูเวียง อำเภอหนองนาคำ และอำเภอเวียงเก่า ซึ่งสมาชิกส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม สหกรณ์การเกษตรภูเวียงจำกัด จึงจัดตั้งขึ้นโดยมีจุดมุ่งหมายที่สำคัญในการรวบรวมผลผลิตทางการเกษตรของสมาชิก และส่งเสริมผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและสังคมให้กับสมาชิก โดยเน้นการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นั่นก็คือ การช่วยเหลือตนเองและช่วยเหลือซึ่งกันและกันตามหลักสหกรณ์มาจนถึงปัจจุบัน รวมเป็นระยะเวลากว่า 49 ปี ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมด 2,392 คน มีทุนดำเนินงานจำนวน 268,647,118 บาท 44 สตางค์ และได้รับการจดทะเบียนเมื่อวันที่ 1 เมษายน ปีพุทธศักราช 2515 สหกรณ์การเกษตรภูเวียงจำกัด ตั้งอยู่บนรากฐานของประชาธิปไตย สมาชิกทุกคนเป็นเจ้าของ และมีการเลือกตั้งตัวแทนเข้ามาเป็นคณะกรรมการ ทำหน้าที่บริหารงานแทนสมาชิก มีการแบ่งบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจน แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของคณะกรรมการ การสร้างกระบวนการปฏิบัติงาน การควบคุม การติดตามการปฏิบัติงานที่เหมาะสม ตามระบบควบคุมภายในที่ดี รวมทั้งบุคลากรของสหกรณ์ได้มีการนำกระบวนการดังกล่าวไปปฏิบัติให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้อย่างมีประสิทธิภาพ สหกรณ์การเกษตรภูเวียงจำกัด ดำเนินธุรกิจแบบอเนกประสงค์คือ เพื่อส่งเสริมให้สมาชิกดำเนินธุรกิจร่วมกัน ก่อเกิดประโยชน์แก่สมาชิกและชุมชน ทั้งในด้านเศรษฐกิจและสังคม ในด้านธุรกิจ สหกรณ์การเกษตรภูเวียงจำกัด ให้บริการสินเชื่อเพื่อการเกษตร รับฝากเงิน การให้บริการเครื่องจักรกลทางการเกษตร รวมถึงจัดหาวัสดุและปัจจัยการผลิตมาจำหน่ายแก่สมาชิก เป็นการรวมกันซื้อในปริมาณที่มาก ทำให้มีการลดต้นทุนลง ส่วนด้านการขาย สหกรณ์การเกษตรภูเวียงจำกัด ได้สร้างอำนาจต่อรองให้กับเกษตรกร โดยการรวบรวมผลผลิตของเกษตรกรส่งขายให้ตลาด ทำให้ไม่ถูกกดราคา ขายผลผลิตได้ในราคาที่เป็นธรรม สหกรณ์การเกษตรภูเวียงจำกัด มีบทบาทในการยกระดับคุณภาพชีวิตของสมาชิกสหกรณ์ โดยการเสริมสร้างความรู้และเทคโนโลยีการเกษตร มีการอบรมสร้างการรับรู้อย่างทั่วถึง มีการจัดสวัสดิการให้แก่สมาชิก เช่น มอบทุนการศึกษาบุตรหลานสมาชิก ช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาล และจัดสรรกำไรส่วนหนึ่ง ไว้ทำประโยชน์ให้แก่สังคม ตามหลักการสหกรณ์ข้อที่ 7 คือ เอื้ออาทรต่อชุมชน ภารกิจของสหกรณ์การเกษตรภูเวียงจำกัด นอกเหนือจากการสนับสนุนด้านเงินทุน โดยให้สมาชิกกู้เงินในอัตราดอกเบี้ยต่ำแล้ว สหกรณ์การเกษตรภูเวียงจำกัด ยังสนับสนุนด้านปัจจัยการผลิตต่างๆ เสริมองค์ความรู้ตามหลักวิชาการ และเทคโนโลยีในการผลิต เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ และตรงตามความต้องการของตลาด ซึ่งสหกรณ์การเกษตรภูเวียงจำกัด จะทำหน้าที่รวบรวมผลผลิตของสมาชิกเก็บชะลอไว้ เพื่อรอเวลาระบายออกสู่ตลาด ทำให้ผลผลิตไม่กระจุกตัวในพื้นที่ โดยสหกรณ์การเกษตรภูเวียงจำกัดได้ร่วมมือกับภาคเอกชน และเครือข่ายสหกรณ์อื่น ๆ เข้ามารับซื้อผลผลิต และเมื่อสหกรณ์ขายผลผลิตได้กำไร ก็จะนำเงินมาจัดสรรเป็นเงินปันผลตามหุ้น และเงินเฉลี่ยกลับคืนให้สมาชิก ตามสัดส่วนการทำธุรกิจกับสหกรณ์ ปัจจุบันสหกรณ์การเกษตรภูเวียงจำกัด สามารถรวบรวมผลผลิตข้าวได้มากถึง 500 ตันต่อรอบการผลิต และมีเป้าหมายจะรวบรวมให้ได้มากกว่า 700 ตันในอนาคต เพื่อคุณภาพชีวิตของสมาชิกที่ดีขึ้น เกิดความเข้มแข็งและมั่นคงของรายได้ ตามวิสัยทัศน์ของสหกรณ์การเกษตรภูเวียงที่ว่า สหกรณ์เข้มแข็งมั่นคง เทคโนโลยีทันสมัย สมาชิกพึงพอใจ คืนกำไรสู่สมาชิก